ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กันแน่ค่ะเพิ่นได้มีการจัดแสดงผลงานโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดงานจัดแสดงผลงานโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉลองสุขทองค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนำคณะอาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมงานในเทื่อนี้ซึ่งมหาวิทยาลัยค่ะมีระบบและก็กลไกการกำกับติดตามโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นการพัฒนาท้องถิ่นค่ะอย่างต่อเนื่องเพื่อรวบรวมผลผลิตผลลัพธ์และก็ผลกระทบของโครงการเหตุให้การบริหารโครงการทุกโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตรงตามวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่กำหนดอีกทั้งเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนและก็ดำเนินงานโครงการในปีถัดไปโดยมีกิจกรรมการนำเสนอผลงานโครงการภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ โครงการนำกันซึ่งประกอบไปด้วยบูธแสดงผลงานทั้งสี่ยุทธศาสตร์รวมทั้งสิ้นก็มี หกสิบเก้า บูธนำกันค่ะในเทื่อนี้